พลตรีสุคนธรัตน์ ชาวพงษ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพันเอกศิวดลยาคล้าย ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สาม นำเยี่ยมชมการฝึกของหน่วย โดยในปีนี้ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่คือ อากาศยานไร้คนขับ มาสนับสนุนการฝึกและตรวจสอบตามระบบการฝึกในสนามรบ เจ็ด ระบบ โดยแบ่งพื้นที่การฝึกออกเป็น สาม พื้นที่คือ กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กองพันทหารราบที่ สาม และหน่วยขึ้นตรงตามกรมทหารราบที่ สาม ใช้พื้นที่ฝึกบริเวณพื้นที่ฝึกธงชัย อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร กองพันทหารราบที่ สอง ใช้พื้นที่ฝึกของกองพันทหารราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง กองกำลังสุรนารี จังหวัดศรีสะเกษ และบริเวณสนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ สอง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในการตรวจเยี่ยมดังกล่าว ถือเป็นขวัญและกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับกำลังพลทุกนายในกรมทหารราบที่ สาม ที่จะได้ริเริ่มทุ่มเทและเสียสละในการฝึกตรวจสอบอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อรักษางานการฝึกให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป โอกาสนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ยังเน้นย้ำกำลังพล นอกเหนือจากภารกิจหลักในการรักษาป้องกันประเทศแล้ว การช่วยเหลือประชาชน ยังเป็นภารกิจสำคัญที่กำลังพลจะต้องสามารถปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชน เป็นทหารของประชาชนได้ทุกที่และทุกโอกาส